ไทยนะครับ
การแข่งขันว่าวชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ท้าย
สนามสุดท้ายครับสนามสุดท้าย
สนามนี้นะครับ ใครจะเป็นแชมป์ประเทศไทย ผู้ที่ผ่านเข้าชิงชนะเลิศประกอบไปด้วย ลายที่หนึ่งนาปรางมีชัยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน จังหวัดนครศรีธรรมราช ตัวสีขาวนะครับ ลายที่สองสิงห์ทองอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลายที่สามนาปา นครศรีธรรมราช โอ้ นาปรางมีชัยลายสี่ สุดยอดนี่นครนะฮะมาเต็มเลยนะและลายสุดท้ายจากจังหวัดกระบี่คุณกระบี่ คุณกระบี่อยู่ไหนคุณกระบี่โชว์ว่าวเอาละครับนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีกระบี่นะ ใครจะเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับทุกอย่างพร้อมกล้องพร้อมเจ้าหน้าที่พร้อมขอบคุณทุกท่านชมนักเวทมาแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมแชมป์ประเทศไทยจะเป็นของใครจะเป็นของใครมาแล้วครับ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 พี่น้องมาแล้วมาแล้ว ฟ้าฟ้าฟ้ามาแล้วฟ้ามาแล้วฟ้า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  เก้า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  เก้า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 สู้ที่กูกี้กูกี้กูกี้สู้ที่พี่น้องเก้านำโยเก้านำโยเก้านำโย เก้านำโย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 นะครับเก้านำเก้านำเก้านำไอ้ยาพี่น้องสู้ที่กูกี้แล้วสู้ที่เอาหลวงลงมาแล้วให้แล้วให้ไวจำประเทศไทยใครไม่เกี่ยวข้องห้ามวิ่งสนามใครไม่เกี่ยวข้องห้ามวิ่งสนาม ใครไม่เกี่ยวข้องห้ามก้าวสนามแต่ครับ ใช่ครับได้ตัดแพ้ความทันทีห้ามก้าวนะครับสมาคมกีฬาไทยเข้มแข็งเอาละครับตอนนี้นะครับข้าวนำโยข้าวนำโยนะครับ49 49 49มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาละครับขึ้นมาแล้วสูสีกุกกี้กุกกี้สูสีองศาใครดีว่านาไปเลยแชมป์ประเทศไทยตัดสินเดินบาบันเดินบันสองบันเดินสองสองวันสู้ที่กุกกี้กุกกี้สู้ที่เอาละครับก้าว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 ได้ก้าวได้ก้าวได้เอาละครับเอาแล้วเอาละครับเอาละครับเอาละครับก้าวก้าว เก้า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  เก้าดาป้านครที่ธรรมราชครับเก้าดาป้านครที่ธรรมราชทับเดียวเอาละครับเอาละครับไม่แล้วครับพี่แกนักแล้วแกนักแล้วเอาแล้วเอาแล้วสู้สีกูกี้แชมป์ประเทศไทยจะเป็นของใครแชมป์ประเทศไทยจะเป็นของใครเอามาลุงจงออกแล้วนะลุงจงอาจารย์นะ ลุงจงออกแล้วนะลุงจงออกแล้วนะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเอาละครับขึ้นมาแล้วแล้วขึ้นมาแล้วแล้วสู้ที่กูกี้กูกี้สู้ที่นี่คือพระชาวบ้านนี่คือสันเน่ของหัวไทยพี่น้องครับเอาเลยครับสู้ที่กูกี้กูกี้สู้ที่เอา เกี่ยวกับข้าวข้าวกับเกี้ยวเกี้ยวกับข้าวข้าวกับเกี้ยวหาตัวขึ้นตันหาตัวขึ้นตันสู้ที่เอง จูดี้แดงไอ้ยาไอ้ยาพี่น้องเลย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 ล้างไปล้าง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 เบียดแล้วเบียดแล้วเลี้ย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 จูดี้จูดี้จูดี้ไหลไหลเลี้ยมาเลี้ยมาเลี้ยมายังไม่ถึงยังไม่ถึงยังก้าวยังก้าวยังก้าวเร็ว
สีขาวครับนำอยู่สีขาวนำอยู่ครับ
ก้าวหน้าป้านครนครก้าวหน้าป้านครจำประเทศไทยจำสนามสุราษฎร์ธานีจะเป็นไทยจังหวัดใดจังหวัดใดจูดี้โอเคเวลาเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วเวลามาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาเข้ามาเข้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 าเอาละครับตามที่ผมจ้าไม่ทันแล้วตามที่ผมจ้าร้อยไม่ร้อยร้อยไม่ร้อยร้อยไม่ร้อยร้อยร้อยครับร้อยครับร้อยองศาโอ้ เก้าครับเก้าครับเวลาครับเวลาเวลาครับเวลาโอ้ แชมป์ประเทศไทยหรือเปล่านาฟ้านครศรีธรรมราชให้ญาติพี่น้อง นี่คือแชมป์พี่น้องในเทพเดียวดี นครนครกันที่นครดี นครนครวะเบอร์นครวะเบอร์ เอาครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ด้านหน้าบอล เราเคลียร์ด้านหน้าบอล เดี๋ยว เคลียร์ได้ครับเคลียร์ได้ที่หนึ่งผ่านไปแล้วพี่น้องครับนี่คือที่หนึ่งแชมป์ประเทศไทยพร้อมเงินรางวัล20,000พี่น้องไอ้ยาพี่น้องครับแชมป์ประเทศไทย10,000สุราษฎร์แท้ไหมบ้านหนึ่งเป็นช่องบ้านพี่น้องนี่จะได้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่ช่องพี่น้องครับ หลายเชือกเลยหลายเชือกเลยนะครับหลายเชือกนะครับมาเอาเลยครับ นครพัทลุงพัทลุงเยอะได้พัทลุง เดี๋ยวเว้ยพัทลุงเป็นลมอยู่แป๊บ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 นะ